สวัสดีครับ มาพบกับเฮียเช่นเคยครับ กับรายการ GAMEiS ครับ วันนี้เฮียจะมารีวิวเกมใหม่ครับ ที่มีชื่อว่า HONKAI STARRAIL เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ในรอบ Final Close Beta นี้ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ เพื่อนๆรีบไปลงทะเบียนนะครับ ในส่วนของลิงก์เว็บไซต์นี้นะครับ ที่จะลงทะเบียนเฮียได้โพสต์ไว้ใต้ Description เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันที่จะเปิดให้ทดสอบ Closed Beta คือวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ เพื่อนๆเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ในส่วนของตัวเกมมีการรองรับภาษามากมายครับ รวมถึงภาษาไทยเล่นง่ายเลยครับผม และหลังจากการทดสอบช่วง Closed Beta ข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะถูกลบออก ไม่สามารถนำมาใช้ได้อีกนะครับ ในที่นี้เว็บไซต์ไปเวนได้มีการลงข้อมูลรายละเอียดตัวละครของเกม HONKAI STARRAIL เราลองไปดูกันครับ เริ่มต้นนั้นเกม HONKAI STARRAIL จะเริ่มต้นด้วย สิบ ตัวละครดัง และจะแบ่งออกเป็นธาตุต่างๆนะครับ ได้แต่ธาตุกายภาพ ธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุสายฟ้า ธาตุลม ธาตุควอนตัม และธาตุ Imaginary หรือธาตุเพ้อฝันจินตนาการนั่นเอง รวมทั้งหมดเป็น สิบ ตัวละครนะครับ แต่ที่น่าสนใจตัวละครที่น่าสนใจเฮียคิดว่ามีอยู่ สอง ตัวครับ คือตัวละครที่มีชื่อว่า Welf และตัวละครที่มีชื่อว่า Silver Wolf ซึ่งทั้งสองตัวนี้อยู่ในธาตุที่มีชื่อว่า Imaginary และธาตุควอนตัมครับ หากเพื่อนๆสนใจตัวละครตัวไหน เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่เว็บไปเวนนะครับ ซึ่งลิงก์เว็บไปเวนนั้นเฮียได้โพสต์ไว้ใต้ description เช่นกันครับ ตัวละครต่างๆ เพื่อนๆลองคลิกเข้าไปอ่านดูนะครับ เผื่อสนใจตัวไหนเป็นพิเศษ และในส่วนของ Tier List นั้น ในเว็บไปเวนนั้นยังไม่มีการระบุนะครับว่าตัวละครตัวใดจะเป็นตัวละครในฝันของทุกๆคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ซึ่งนอกจากจะมีธาตุแบ่งออกเป็น เจ็ด ธาตุด้วยกันแล้ว ยังมีสายต่างๆ ไว้ให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นด้วยครับ ในที่นี้ก็จะมีสายการ support การโจมตีเดี่ยว การโจมตีหมู่ สาย support ต่างๆ สาย tank สาย heal มีให้เลือกมากมายครับผมในเกมนี้ ซึ่งในตัวละครต่างๆนั้น เราสามารถที่จะใส่อุปกรณ์ ชุด หมวก ทุกๆอย่าง และเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครได้เช่นกัน ในการใส่ตัวละครนั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถได้ทั้งความเร็ว การป้องกัน การจู่โจมต่างๆ Critical Critical Damage นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใส่ให้กับตัวละครนั้นๆ และในตอนนี้ข้อมูลของเว็บไซต์ไปเวนนั้นยังมีไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่ แต่อีกไม่นาน ข้อมูลต่างๆ ก็จะพลั่งพลูมาเลยครับว่า มีให้เพื่อนๆได้ดูอีกเยอะแน่นอนครับ วันนี้เฮียก็มารีวิวเกม HONKAI นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆไปลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง สอง กุมภาพันธ์ รีบๆหน่อยนะครับ แล้วมาเล่นด้วยกันครับ สวัสดีครับ